บ้าเป็นไงล่ะ อย่างที่คุยไว้ไหมล่ะ เป็นไง แค่คันที่หนึ่งนะ เบ็ดก็มีอาการขนาดนี้ซะแล้ว ยกขึ้นมานี่เผลอๆ7-8 โลนะเนี่ย
โอ้โห น้ำเต็มบ่อแบบนี้ ไปหาขุดไส้เดือนมาปักเบ็ดกันดีกว่า
เอ้าเซียนมิ้นทำอะไรอะนะขุดไส้เดือนเนาะโอ้โหขุดอย่างเงี้ยมันจะไปได้อะไร มันจะไปได้ตัวไหมเนี่ย
ก็ขุดไส้เดือนนะสิเซียนเอก ขุดยากจริงๆเลยเนี่ย ยังไม่ได้ตัวเลย
มาเดี๋ยวจะขุดให้แค่ขุดไส้เดือนแค่เนี้ยนะเซียนเอกไม่อยากจะคุยหรอก สมัยอยู่เมืองนอกอะนะทำอะไรกินเอ้า
ทำอะไรอะเซียนเอก
ขุดไส้เดือนกินเลยดิเซียนมิ้น เนี่ยได้เนี่ยได้ตัวแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะได้ตัวแล้วเนี่ยไม่อยากจะคุยโถเอ้ยแค่ขุดไส้เดือนมันจะไปยากอะไรเนี่ยคุยอยู่มันก็ขึ้นมาให้จับยังไม่ทันได้ขุดเลยเนี่ยโอ้โหดูดิเนี่ยดูโอ้โหหมานอะไรขนาดนี้นี่แค่ดีดนิ้วนะปึ๊บ โอ้โหก็ได้เต็มแก้วนะโอ้เซียนเอกอะนะหากินหมานไม่อยากจะคุยหรอกเซียนมิ้นมีอะไรนะปรึกษาเซียนเอกได้ไอเรื่องหาอยู่หากินเนี่ยเซียนเขาเรียกว่าเซียนเอกก็อย่างนี้แหละนี่ลองคิดดูนะเซียนมิ้นถ้าเซียนเอกหมานๆอย่างเงี้ยหาขุดไส้เดือน ตัวละบาทขุดสักล้านตัวโอ้โหรวยตายแล้วแต่ไม่เอาหรอกเซียนเอกอะนะปล่อยให้เซียนรุ่นหลังๆเขาได้เกิดบ้างถ้าเราขุดสมดมันก็ เดี๋ยวมัน นะขอไม่คุยดีกว่า เอาไส้เดือนไปปักเบ็ดได้แล้วเซียนมิ้นไป
โอ้โห มาขุดไส้เดือนกับเซียนเอกนี่หมานจริงๆเลย แต่เหมือนมาขุดขิงยังไงก็ไม่รู้ เอาวะ ได้ไส้เดือนไปปักเบ็ดก็ยังดี ขี้โม้จริงๆเลยเซียนเอกนี่ น้ำเต็มบ่อแบบนี้ มาลงเบ็ดปักสัก5หลังกันดีกว่า ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะมาหรือเปล่า ไปค่ะ ไปลงเบ็ดกันเลย หลังที่หนึ่งมาลงกันเลย หลังที่สองมาลงเบ็ดกันเลย เบ็ดหลังที่5หลังสุดท้ายแล้วค่ะ มาลงกันเลย ตอนนี้ลงเบ็ดไว้ครบทั้งหมด5หลังแล้วค่ะ เอาไว้เย็นๆ เดี๋ยวมายามเบ็ดกันนะคะ ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะมาหรือเปล่า เย็นแล้วมาละเบ็ดปักกันดีกว่า ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะมาหรือเปล่า ไปค่ะ ไปละเบ็ดปักกันเลย หลังที่หนึ่งเหยื่อหมดยังไม่ได้ตัว หลังที่สองเหยื่อยังอยู่ยังไม่ได้ตัวเหมือนเดิม หลังที่สามก็ยังไม่ได้ตัว เดี๋ยวไปยามเบ็ดหลังที่สี่กันต่อเลยดีกว่า หลังที่สี่ก็ยังไม่ได้ตัวอีกเหมือนเดิม โอ้โห เบ็ดหลังที่ห้าหลังสุดท้ายเบ็ดมีอาการ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า สรุปหลังที่5เหยื่อหมดยังไม่ได้ตัว สรุปวันนี้มาปักเบ็ด5หลังยังไม่ได้ตัวเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าลองให้เซียนเอกมาปักเบ็ดดูบ้างดีกว่า ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะมาหรือเปล่า รอติดตามรับชมได้เลยนะคะ
โอ้เซียนมิ้นแค่ปักเบ็ดมันจะไปยากอะไรเนี่ยปักมา5หลังไม่ได้สักตัวสมัยเซียนเอกอยู่เมืองนอกนะลงเบ็ด100หลังโอ้ยได้ทั้ง100หลังเลย100ตัวโอ้โหไม่อยากจะคุยเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกัน5หลังเนี่ยมันเด็กๆเด็กๆเขาปักกันมาครับเพื่อนๆคลิปนี้มาปักเบ็ดต่อจากเซียนมิ้นกันดีกว่าคลิปที่แล้วเซียนมิ้นปักเบ็ดไว้5หลังไม่ได้สักตัวเลยนี่เดี๋ยวคลิปนี้เซียนเอกจะต่อให้ด้วยนี่ เอา3หลังพอ2หลังนี่นะไม่เอานี่3หลังพอคนมันจะหมานะทุกคนมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเบ็ดนะมันอยู่ที่ใครเป็นคนปักระดับเซียนเอกแล้ว3หลังโอ้3ตัวแน่นอนก่อนอื่นเลยมาเติมเหยื่อกันก่อนเลยดีกว่าดูดิเซียนมิ้นใส่เหยื่อแค่เนี้ยปลามันจะไปมองเห็นอะไรแล้วนี่ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วแน่นๆเลยถ้าอย่างเงี้ยนะปลาไม่กินปลามันก็คงจะตาบอดแล้วล่ะ <laughs> นี่แล้ววิธีการเลือกหมายนะมันต้องลกๆแบบนี้นี่ แล้วปลามันจะเข้ามาใส่อยู่ดีรับรองโอ้โหนี่ดูปักเลยดีกว่าคุยเยอะ คุยเยอะไปก็เท่านั้นนี่ลงไปเลยเป็นไงแค่เลือกหมายก็เด็ดแล้ว มาลงเบ็ดหลังที่2กันต่อเลยดีกว่านี่ไม่อยากจะคุยเลยสมัยอยู่เมืองนอกกันนะเนี่ยแค่ปักไปปุ๊บเงี้ยนะปลานี่โอ้โหกินเบ็ดปั๊บเลยเนี่ยไม่ทันไม่ข้ามคืนข้ามวันหรอกปลากินเบ็ดเลยแหละ โอ้โห หมายแถวนี้มันโล่งเกินว่ะ สงสัยต้องงัดวิชาออกมาใช้ซะแล้วโล่งๆแบบเนี้ยมาครับเบ็ดหลังที่3มาลงกันต่อเลยนี่หมายแบบนี้นะ ใครลงก็ไม่ได้กินตัวหรอกมันโล่งไป นี่สมัยอยู่เมืองนอกนะเจอหมายแบบนี้นี่ดีดน้ำ 2-3 ทีปลามากินเบ็ดปั๊บโอ้โหหมานดิสมัยก่อนนะอ่ะวันนี้มาปักเบ็ดนะ3คันเซียนมิ้นปัก5คันไม่ได้สักตัวเซียนเอกต่อให้3คันเนี่ยก็พอแล้วนะจะได้ทั้ง3คันแหละหมานถ้าเซียนเอกลองได้ปักนะลองได้ถึงมือเซียนเอกเนี่ย ไม่จริงๆเนี่ยไม่อยากจะโชว์ฝีมือหรอก อยากจะให้เซียนรุ่นหลังๆเขาได้แสดงฝีมือกันบ้าง ถ้าเซียนเอกลองได้แสดงฝีมือแล้วนะโอ้บอกเลยเซียนใหม่ๆไม่มีได้เกิด ดับดาวเซียนหมดแล้วเซียนเอกอะเดี๋ยว3คันนี้นะปักไว้ข้ามคืนเลยพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูใหม่เดี๋ยวดูว่าจะจริงอย่างที่เซียนเอกพูดหรือเปล่าเซียนเอกเนี่ยมันดับดาวเซียนใหม่ๆหมดแล้ว ไปเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าดีกว่า มาได้เวลามายามเบ็ดปักกันแล้วเช้านี้นะบอกเลย10 โลต้องมีเป็นอย่างต่ำ ต่อให้เบ็ด3คันเนี่ยนะบอกเลย10 โลนี่มันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปยามให้เด็กๆมันดูสักหน่อยดีกว่าปะ โอ้โหเป็นไงเป็นไง บ้าเป็นไงล่ะอย่างที่คุยไว้ไหมล่ะเป็นไงแค่คันที่1นะเบ็ดก็มีอาการขนาดนี้ซะแล้วยกขึ้นมานี่เผลอๆ7-8 โลนะเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวมายกกันเลยดีกว่าดูดิว่าปลาอะไร โอ้โหไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุกโอ้ยไอ้ดุก โอ้โหนี่ไอ้ดุกโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว แน่เป็นไง โอ้โหหมาดจริงๆเชียวเลยโอ้ หมาดอะไรอย่างนี้ไม่ได้อยากจะคุยเลยเนี่ยโอ้ยเบ็ดจะหลุดเบ็ดจะหลุดนี่เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนเบ็ดจะหลุดเบ็ดจะหลุด นี่ ดูโอ้โหหมาดจริงๆเชียวแต่ปกติเอ๊ะ ไม้แรกเนี่ยคันแรกเนี่ยมันต้องมี7-8 โลนะไอ้ตัวนี้มันหลุดมายังไงสงสัยมันเพิ่งจะเกิดลูกปลาเดี๋ยวไปดูคันที่2คันที่3เลยเผลอๆมี 5-6 โลแหละ ปะคันแรกก็หมานอย่างเงี้ยนะไม่อยู่ในสายตาตัวมันนิดเดียว ดูเบ็ดจะหลุดละเห็นไหมดู เห็นไหมเบ็ดจะหลุดละ นี่หมานความหมานเกี่ยวแค่ปลายปากนิดเดียวดู แต่ก็ยังได้ขึ้นมาโอ้ความหมาน หมานอะไรระดับนี้ปะไปดูคันที่2ที่3มาต่อเลย โอ้โหคันที่2เบ็ดไม่มีอาการเลยวะเป็นไปได้ยังไงไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าลองได้ถึงมือเซียนเอกแล้วเนี่ย มันแปลกๆอยู่นะเดี๋ยวดูก่อนขอดูสักหน่อย เอ้าโอ้โห นี่เข้ามาดูใกล้ๆเลยเซียนมิ้น เหยื่อหมดเห็นไหม นี่ร่องรอยดูมันยังคาเหยื่อไว้หน่อยนึงนี่ร่องรอยแบบนี้บอกได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยนะ ถ้าให้มองจากตัวคันเบ็ดและเหยื่อที่เหลือนะไอโด10 โลอ่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนี่ไอโด10 โลเลยนะแต่ทีเนี้ย แม่มันพลาดไงเราก็ไม่ได้มาละตอนดึกๆไงเรามาละเช้าก็อย่างเงี้ยแหละธรรมดาจริงๆนะได้นะ10 โลแล้วไอโดเนี่ยจำทดไว้ในใจนะไอโด10 โลจริงได้แล้วล่ะแต่ที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรามาละข้ามคืนปะเดี๋ยวไปดูเบ็ดคันที่3ต่อคันที่3นี่ เผลอๆไอช่อนนะไซส์แบบ โหกำลังเผาเกลือแหละไปเดี๋ยวไปดูกันเลย อะไรวะ เบ็ดไม่มีอาการ มันเป็นไปได้ยังไง หมายแบบนี้นะ มันต้องมีไอ้ช่อนแบบใช้เผาเกลือแบบ 5-6 โล เหยื่อก็ยังอยู่ดู เอ๊ะ แต่ดูจากเหยื่อแล้วเนี่ย ไม่มีปลาตอดเลย เกี่ยวไว้ยังไงอย่างนั้นเลยเข้ามาดูใกล้ๆดิ เห็นไหมเนี่ยลักษณะอาการอย่างนี้นะ มันบ่งบอกได้เลยนะว่าเนี่ย ต้องมีอะไรเข้ามากวนปลาแน่เลยถ้าโดยปกติแล้วเซียนเอกปักนะหมายแบบเนี้ยไอช่อน5 โล 6 โลต้องได้แต่ที่ไม่ได้เนี่ยคิดว่าหมายเนี้ยมีตัวอะไรเข้ามากวนอย่างเช่นพวกตัวเงินตัวทองแน่นอน มันอยู่เหนือความคาดหมายของเซียนเอกนะไม่งั้นนะโอ้โหวันเนี้ย ไอช่อนเผาเกลือตัวนี่ น่าเสียดายไม่เป็นไรมันก็ผิดพลาดกันได้บ้างนะตัวเงินตัวทองมันเป็นตามธรรมชาติ ความหมานมันอยู่ที่เซียนอยู่แล้วแต่ว่ามันมีเหตุที่ทำให้ปลามันไม่กินเบ็ดอ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยๆนะวันนี้ก็ได้ไอ้ดุกหนึ่งตัวปะ เดี๋ยวไปปิ้งไอ้ดุกกินกันดีกว่าอย่างน้อยๆก็มีกับข้าวแล้วล่ะปะนี่สรุปสุดแล้วก็ได้ปลาดุกตัวนึงนะโอ้โหก็ถือว่าหมานนั่นแหละเซียนเอกอะยังไงก็หมาน นี่แต่ตัวแค่เนี้ยดับเซียนเอกอะไม่เอาหรอกนี่เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน ปลดเบ็ดก่อนนะ อ่ะหลุดพอดีเห็นไหมหลุดแล้วโอ้ยเข้าตาด้วย นี่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเซียนเอกถึงหมานขนาดนี้ดูนี่ปลาดุก นะแล้วบ่อเลี้ยง <laughs> นี่แล้วได้ตัวมันน้อยไม่กิน <laughs> ก็ให้ชีวิตมันให้ชีวิตมันแหละปล่อยมันไปนะครับเราก็เอาไว้ ตกต่อนะครับก็ให้มันไซส์ใหญ่ๆหน่อยสุดท้ายเราก็เอามันขึ้นมากินอยู่ดีนะให้มันไซส์ขนาดนี้นี่ปลาบ่อบ้านเซียนเอกต้องขนาดนี้เท่านั้นถึงจะกินได้ตัวเท่านิ้วสมันนิ้วก้อยเนี่ย ไม่กิน